ครับพี่น้องครับผมสวัสดีพี่น้องทุกทุกท่านครับผมพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับนะครับผมบ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี แฟนคลับทางหมอลองหมอลำหรือว่าสิเป็นอ่า เอฟ ซี แฟนคลับทางด้าน งัวควายนะครับพี่น้องเนาะที่จริงแล้วช่องเอ่อบ่ว่าสิเป็น Facebook ช่อง YouTube ก็ดีนะครับต่างๆนี่เอ่อช่วงโควิดที่ผ่านมานะครับก็สิเป็นช่องที่เอ่อ เฮาแจ้งเกิดด้วย ภาพพี่น้องไปเบิ่งงัวควายคอกนั่นคอกนี่นะครับตอนนั้นงัวควายกำลังบูมเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าเอ่อมาบัดนี้ก็เมื่องัวควายลงเล่าเฮาก็สับเปลี่ยนไปทางหมอลองหมอลำบ้างหันมาทางงัวควายบ้างเช่นเดียวกันกับมื้อนี้ นะ มื้อนี้มานั่งอยู่คอกงัวนะครับก็สิเว้าเรื่องหมอลองหมอลำได้บ่ก็ได้อยู่แต่ว่ามื้อนี้นะครับตั้งอกตั้งใจมาสิเว้าเรื่องงัวนะครับเว้าเรื่องงัวความสงสัยของพี่น้องสงสัยว่างัวเลือดร้อยงัวเอ่อลูกผสมเป็นจังไดนะครับบางคนหูจักบางคนกับบ่หูจักเอาเป็นว่าผมกับหูจักพ่อคร่าวๆเอาเท่าที่ผมหูจักผมก็สิมาเอ่อเว้าสู่ฟังนะครับอธิบายให้พี่น้องฟังข้อสังเขปนะครับเนาะพร้อมด้วยอ่ามื้อนี้สิมาเปิดราคางัว นะครับเอ่อทุกตัวอยู่นี่นะครับพี่น้องด้วยเหตุผลต่างๆเดี๋ยวเราจะมาสาธยายกันเรื่องราวของงัวเลือดลอยกับงัวลูกผสมเป็นจังไดเดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันพี่น้องว่าเลือดลอยนะครับหรือลูกผสม ถามว่างัวนี่ต่างกันบ่บ่ต่างครับบางทีลูกผสมงามกว่าเลือดลอยก็มี นะครับแต่ว่าหลักการของเลือดลอยนะครับเริ่มต้นเฮาสิสิเป็นงัวเลือดลอยงัวงัวสายพันธุ์แท้นะครับมันต้องเป็นจังไดนะครับตามที่ผมเรียนรู้มากก็คือหนึ่งเราต้องมีนะครับผมใบรับรองจากสมาคมอันนี้คือใบจดทะเบียนจากสมาคม บำรุงพันธุ์ นะครับ วัวบามันนะครับแห่งประเทศไทยนี่แหละประมาณนี้มันมีแต่ภาษาอังกฤษพี่น้องอาจเบิ่งมาแล้วอาจสิกลับแน่นะครับเนาะแล้วก็ถามว่าสมาคมมีในประเทศไทยเฮาแต่กี้มีสองนะครับมี บำรุงพันธุ์แล้วก็มีสมาคม อะไรนี่ส่งเสริมนะครับเนาะสมาคมส่งเสริมนะครับผมอยู่ที่ชลบุรีอันนี้ส่งเสริมโคกระโคกระบือหรือกระบือนะครับพันธุ์แท้บามันนี่แหละสมผมจำบ่ผิดเนาะครับเนาะอยู่ที่ชลบุรีอันนี้อยู่ที่โคราชนะครับอำเภอสีคิ้วนะถ้าผมจำบ่ผิดแต่ว่าตอนนี้มีสาม สามสมาคมสมาคมหนึ่งก็อยู่ที่กาฬสินธุ์นะครับพี่น้องอยู่ที่กาฬสินธุ์ฉะนั้นแล้วเฮากับมีนะครับใบของสมาคมแล้วยังบ่พอก็ต้องมีนะครับรหัสนี่ครับรหัสประจำ ฟาร์มนะครับประจำสมาคมเฮานะครับนี่คือเฉพาะงัวเลือดลอยงัว เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง ก็ว่ากันไปนะครับผมพี่น้องนี่คือนะครับ ที่นี่พี่น้องครับผมถ้าเป็นงัวนะครับงัวอ่าเลือดลอย นะครับมันต้องมีใบเกิดนะครับสิต่างกับลูกผสมเฮาคันคันเลือดลอยก็ต้องมีใบเกิดคล้ายๆมีบัตรประชาชนคือเฮาจังซี่ครับผมพี่น้อง นี่ครับมันมันมันกลับทางแน่เนาะพี่น้องเนาะนะครับก็สิประมาณนี้อันนี้เป็นเอ่อของสมาคมบำรุงพันธุ์สิเป็นสีนี้ถ้าเป็นส่งเสริมสิเป็นสีนี้อ่านะครับสิเป็นสีนี้นะครับถือว่าอันนี้คือเลือดลอยนะครับลูกผสมเป็นอะไรพี่น้องลูกผสมก็มีเดี๋ยวเดี๋ยว ลูกผสมให้พี่น้องเบิ่งนี่นี่อันนี้ถือว่าอันนี้เป็นของลูกผสม เอ่อถามว่าลูกผสมนี่คืออย่าง เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง นะครับพี่น้องก็คือจากลูกผสมมาเข้ามามาบิดมาเอ่อ สร้างสายเลือดให้มันสูงขึ้นมากคือ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง จนฮอด เอฟ ห้า นะครับจังสิได้เป็นอ่า เลือดลอยเลือดลอยก็สิมีเลือดสายกลมเลือดอ่าสายนอกอันจังซี่นะครับคือเลือดสายนอกนะครับกับเป็นคือกันนี่นะพี่น้องแต่เขาสิมีระบุว่าเลือดลอยสายกลมกลมกับบ่ต่างกันก็คือจากกรมปศุสัตว์เฮานี่แหละนี่คืออ่าเป็นใบเพชรนะครับ <coughs> ของงัวอ่าต่างๆนะครับแต่ว่าอีกสมาคมหนึ่งอยู่กาฬสินธุ์ผมผมท่านได้ไปจดอยู่นะพี่น้องเนาะอันนี้เป็นของอ่าส่งเสริมนะครับจากชลบุรีบำรุงพันธุ์สิประมาณนี้มีใบเพชรแล้วก็มี สายเลือดของพ่อนั่นแม่นี่นะครับไล่แต่ปู่ย่าตายายไปจนฮอด นะแล้วทางปู่ย่านะครับสิไล่ตามสายเขามาหลายชั้นทีเดียวเนาะพี่น้องเนาะผมก็บ่ได้รายละเอียดผู้เพิ่นคำบอดเพิ่นก็สิรู้จักประมาณน่าสิห้าหกชั้นจังสิมา มาเอ่ออยู่ในนี่นะครับเนาะจังสิมาถึงตัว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 ลูกเพิ่นอันนี้คือพ่อกับแม่นะครับเบิ่งทางนี้มันสิกลับแม่จังหน่อยพี่น้องนี่คือ อ่างัวเลือดลอยเป็นหยังมันจังราคาสูงอ่ากว่างัวธรรมดาทั้งที่บางคนก็คิดว่าเออมันงัวก็คือกันเนื้อเท่ากันแต่ว่าคือเฮาเลี้ยงแมวจังซี่นะพี่น้องขอขอไปเลี้ยงสุนัขเลี้ยงหมาเนี่ยนะครับหมาบางบางพันธุ์สิบตัวแล้วเป็นหมื่นเป็นหยังทั้งที่หมาบ้านเฮาก็ธรรมดานะครับนั่นคือกันนะครับอันนี้อ่าสิมีใบเกิดมีใบเพชรทั้งทั้งแมวหมาก็สิมีใบเพชรใบอีหยังของเขาน่ะผมผมบ่ได้ศึกษานะครับคล้ายๆกันนะพี่น้องเนาะมันมันอยู่กับความชอบแน่นะครับแต่บางคนบัดนี้เอ่อผู้เพิ่นบ่จักช่วงผมแลนแลนเป็นนายฮ้อยคักๆคนมาพ่อก็มีใบเกิดคือกันนี่มีใบเพชรใบเนี่ยอันนี้บ่แม่นใบเพชรอันนี้คือใบนะครับอ่า พ่อพันธุ์ใบผสมนะครับจากพ่อพันธุ์นะครับเพิ่นก็สิมีหลอดมีหยังผสมบางเที่ยผู้เฒ่าเพิ่นบ่เข้าใจนะครับนี่คือใบเพชรสิเป็นลักษณะนี้นะพี่น้องเนาะแล้วก็มีอ่าสมาคมที่เฮาต้องไปจด นะครับจดทะเบียนนะครับจากสมาคมจังซี่นะครับ เอ็น เอ็น ซี นัทนิชาฟาร์มครับอันนี้เป็นของฟาร์ม อ่าอยู่นี่นะครับพี่น้องเนาะอ่ะนะครับผมหลายๆอย่างถือว่าเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้กระแสงัวนะครับผมแม่นสิขึ้นแม่นสิลงก็ให้พี่น้องสู้ๆกันแล้วกันมื้อนี้สิมาเปิดราคางัวนะครับ ทุกตัวอยู่นี่นะครับเนื่องจากด้วยเหตุผลก็คือหนึ่ง เวลาบ่มีพ่อลูกศิษย์ลูกหา อ่าช่วงช่วงเลี้ยงหลายๆวังโควิดว่าหั่นน่ะ
โควิดไปเฮามาเติมใส่ ขอพี่น้องสนุกสุขสันต์ความสำราญด้านหน้าเว
เอ่อเกือบยี่สิบตัวสิบเจ็ดสิบแปดตัว มันมีลูกศิษย์เฮ็ดซอย ตอนนี้ลูกศิษย์เขาก็เป็นหมอร้องหมอลำต่างคนต่างแยกๆกับ
ปีคือวันผ่าน หลายปีคือวันผ่าน
กะ อ่าบ่ได้ว่ากัน นะครับเฮาก็ต้องได้เฮ็ดผู้เดียว
ความหักมันแฟนๆยังมีสมชายสาบซึ้งอีหลี
ที่นี่งัวมันกะ ยังแต่เลือดร้อยมันก็อาจสิลำบากในจักหน่อยในการดูแล
ทีมงานซาบซึ้งอีหลีน้ำใจไมตรี
นะครับ ก็เลยอยากแบ่ง นะครับก็สิเปิดแบ่งทุกตัว
ที่ยังหลัง
นะครับ พี่น้องเปิดแบ่งแบ่งทุกตัวอยู่อยู่นี่นะครับเนาะเฉพาะอยู่คอกนี้
ยัง
นะครับ
บ่สิ้นชีวินยังอยู่
อ่า พี่น้องสนอกสนใจอยากได้งัวเลือดร้อยพันธุ์แท้
ยังบ่สิ้นชีวินยังอยู่ยังคงต่อสู้ปูสักต่อไป
นะครับมีตั้ง แม่ ม่าน
ตราบที่ใจยังรักศรัทธาตราบที่แฟนยังรักเมตตา
นะครับสิคลอดแม่สาว นะครับเด็ดๆเราก็เป็นสายประกวดทั้งนั้น
บักโควิดซาให้มาก่อน
เลือดสูงพี่น้องเบิ้งใบเพชรแล้ว พี่น้องสิเข้าใจเลยว่า
ยังโควิดซา
เอ่องัวงัวอยู่นี่ตั้งอกตั้งใจที่ที่สิเลี้ยง
ให้มา
ที่กินกับสิเลี้ยงไว้อยู่นะครับ แต่ว่าเปิดแบงค์นี่พี่น้องมักตัวใดให้มาเอานะครับเจ้าของก็สิจงไว้ส่วนหนึ่งคือมันหลายมันกระหลายไปเบิ่งกันนะครับ พี่น้องมักตัวใดนะครับ เลือกได้ตามใจชอบครับ ราคารับรองโดนใจครับ พี่น้องครับไปเบิ่งตัวแรกกันนะครับ รับรองว่าที่เด็ดแน่นอนอยู่นี่นะครับ พี่น้องบ่ผิดหวังนะครับ มีตำหนิหรือว่ามีหม่องใดที่สิอ่าให้พี่น้องอ่าตำหนิได้ก็สิบอกเนาะพี่น้องเนาะไปไปเบิ่งกันครับ เนี่ยมาครับน้องมีนา นะครับ แม่นะครับผม อ่า ทองแรกนะครับ แม่สาวทองแรกนะครับ